เดี๋ยวต่อไปจะเป็นส่วนของ Toolbar ที่อยู่ด้านบนบริเวณนี้นะครับ ผมจะแนะนำเฉพาะ ปุ่มที่ใช้กันบ่อยๆ ถ้าอันไหนไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ค่อยมีความจำเป็นผมก็จะไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยว หัดใช้ใหม่ๆแล้วจะสับสนกันซะเปล่า จากวิดีโอ ชุดที่แล้วผมได้สอนวิธีใช้ปุ่มนี้ไปแล้วนะครับ ปุ่ม Show Viewport ถ้าต้องการให้ Viewport คืนสภาพเดิมๆ ให้คลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ทุก Viewport จะกลับมามีขนาดเท่ากันเหมือนเดิม ถ้าเราดับเบิลคลิกสองทีตรงปุ่มนี้ จะเป็นการกำหนดขนาดของ ชิ้นงานที่เราวาดให้พอดีกับขนาดของ Viewport ปุ่มต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ปุ่ม Show กับ Hide เนี่ยครับ เป็นปุ่มที่ใช้อยู่ตลอดเวลาเลยในการขึ้นชิ้นงาน ปุ่มนี้ มีคำสั่งอยู่ของสองคำสั่ง ปกติเวลาเราวาดชิ้นงานใน Rhino ถ้าเกิดมีชิ้นงานเยอะๆ อาจจะดูลำบากทำให้เลือกชิ้นงานยาก เราอาจจะซ่อนชิ้นงานที่เรายังไม่ได้ทำงานในปัจจุบันเอาไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นชิ้นงานที่ เรากำลังทำงานอยู่สะดวก วิธีการใช้ปุ่ม Hide ผมจะลองเลือกวัตถุแล้วก็ ใช้ดูครับ อันนี้ผม คลิกเมาส์ซ้ายลากค้างไว้ แล้วก็ปล่อยคลุมวัตถุที่ต้องการเลือก คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ ผมจะลองกดปุ่ม เมาส์ซ้ายที่รูปหลอดไฟนะครับ ปุ่ม Hide วัตถุที่ผมเลือกก็จะถูกซ่อนไป วัตถุที่ผมซ่อนนั้นไม่ได้หมายความว่าโดนลบทิ้งอะไรนะครับ วัตถุนั้นยังอยู่เพียงแต่ว่าถูกซ่อนเอาไว้ ถ้าเกิดผมต้องการให้มันกลับมาโชว์อีกครั้งหนึ่งก็แค่ ไปคลิกขวา สังเกตว่า Tool ต่างๆของโปรแกรม Rhino เวลาเอาเมาส์ไปวางก็จะมี Tooltip โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นการช่วยให้เรา ทำงานง่ายขึ้น อันนี้ถ้าเกิดผมคลิกขวาที่ปุ่มนี้จะเป็นการโชว์ Object ที่ Hide ไว้ ผมจะเอาคลิกขวาดู วัตถุที่ผม Hide ไว้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขออนุญาตขยาย Viewport Perspective ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ จะได้ดูสะดวก เอ่อ มีเทคนิคในการ select วัตถุอยู่ สองสาม อย่างที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การ select วัตถุหลายๆชิ้นพร้อมกันให้ใช้วิธีคลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ลากคลุมวัตถุที่เราต้องการ ก็จะเป็นการเลือกวัตถุหลายชิ้น การลากไปทางซ้ายกับลากไปทางขวามีผลไม่เหมือนกันนะครับในโปรแกรม Rhino เดี๋ยวผมขอย่อ Viewport Perspective แล้วก็ขยาย Viewport Top ให้ใหญ่ขึ้นก็จะได้ดูง่ายขึ้น การที่ผมลากเมาส์ซ้ายค้างไว้ไปคลุมวัตถุที่ต้องการเลือก ผมไม่จำเป็นต้องลากคลุมวัตถุทั้งหมด ผมก็สามารถเลือกวัตถุได้ วัตถุที่ถูกเลือกจะเป็นสีเหลืองนะครับ ผมแค่ลากเฉียวๆก็เลือกได้แล้ว แต่ว่าผมลากเมาส์ไปทางขวา ผมจะต้องคลุมวัตถุที่ต้องการเลือกทั้งหมดถึงจะเป็นการเลือกนะครับ ถ้าผมลากแค่เฉียวๆนี้จะไม่เป็นการเลือก อันนี้ข้อแตกต่างระหว่างการลากไปทางซ้ายกับลากไปทางขวาของ Rhino นี่มีจุดที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกวัตถุไปหนึ่งชิ้นแล้ว ต้องการเลือกชิ้นอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น เราใช้วิธีกดชิปค้างไว้ อันนี้ผมกดชิปแล้วผมก็ไปเลือกวัตถุเพิ่มนะครับ วัตถุที่ถูกเลือกจะเป็นสีเหลือง แล้วถ้าผมต้องการยกเลิกการเลือกวัตถุบางชิ้น อย่างเช่นผมอยากจะยกเลิกการเลือกของเส้นนี้ ผมใช้วิธีการกด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ซ้ายในวัตถุที่การยกเลิกการเลือก ผมจะลองเลือกกล่องสี่เหลี่ยมนี้เพิ่มดูนะครับ ผมกดชิปแล้วก็คลิกเลือกเพิ่ม ชิปแล้วก็คลิกเลือกเพิ่ม กด Ctrl เพื่อยกเลิกการเลือกวัตถุบางชิ้น คลิก Ctrl แล้วก็เลือกวัตถุที่กด Ctrl แล้วคลิกนั้นก็จะถูกยกเลิกการเลือกไป สังเกตวัตถุที่เลือกจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมกด Ctrl คลิกกล่องสี่เหลี่ยมก็จะถูกยกเลิกการเลือก พอเลือกแล้วผมจะทำอะไรกับวัตถุที่ผมเลือกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งปุ่มโชว์กับ Hide นี่ค่อนข้างมีประโยชน์ในการวาดงานมากนะครับ อย่างเช่น เพราะว่าใน Rhino บางทีเราวาดแบบจิวเวลรี่ เราวาดแยกส่วนกัน แล้วก็มาประกอบกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอ Hide ไปก่อนปุ๊บ บางทีผมอาจจะจำเป็นต้องวาดก้านก่อน แล้วค่อยวาดหัว ผมก็อาจจะ Hide ส่วนหัวไว้ก่อน แล้วผมค่อยมีการแก้ไขก้าน อันนี้ผมขอโชว์มาก่อนนะครับ ต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำต่อก็คือปุ่มล็อกครับ ในกรณีที่เรามีวัตถุใน ใน viewport มากๆ บางที การเลือกนั้นจะทำได้ลำบาก เรากดเลือกเราอาจจะติด วัตถุ ที่เราไม่ต้องการจะเลือกก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้การล็อกวัตถุ เราจะไม่สามารถเลือกวัตถุนั้นได้ จะทำให้เราเลือกวัตถุที่ต้องการได้ง่ายขึ้น หรือว่า เราจะทำงานได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ผมอยากจะล็อกส่วนที่เป็นหัวแหวนเอาไว้ก่อน ผมล็อกไว้ปุ๊บ ส่วนที่ถูกล็อกจะเป็นสีเทาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะเลือกหัวแหวนได้ ผมคลิกเมาส์ไปคุมปุ๊บ ผมก็จะเลือกติดเฉพาะ ที่เป็นส่วนก้าน คราวนี้ผมอยากจะย้ายก้าน จะเลือกก้านย้ายก้านไปไหนก็ได้ ส่วนหัวจะไม่ตามมาด้วย ผมใช้ประโยชน์ค่อนข้าง บ่อยมากสำหรับปุ่ม ล็อกกับ unlock นะครับ ส่วนวิธีการ unlock ก็คือ ใช้วิธีคลิกขวาเพื่อ unlock ครับ ถ้าเกิดเราจะล็อกใหม่เราก็เลือกวัตถุที่ต้องการจะล็อก อย่างเช่นผมต้องการล็อก กล่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่ให้ถูกเลือกได้ ผมก็คลิกเลือกวัตถุ คลิกล็อก คลิกเลือกไข่ปลา เพื่อล็อกไว้ ปึ๊บ คราวนี้ผมก็เลือกไข่ปลากับกล่องไม่ได้แล้ว แต่ว่า ในส่วนของเพชรนี่ผมไม่ได้ล็อกไว้ ผมก็สามารถเลือกแล้วก็ย้ายตำแหน่งได้ เดี๋ยวผม unlock นะครับ unlock โดยการคลิกขวาวัตถุที่ถูกล็อกก็จะถูกปลดออกมา เอ่อ อย่างลักษณะอย่างนี้ที่ผมเลือกเพชรหนึ่งเม็ดแล้ว เอ่อ เลือกเพิ่มมาได้หลายเม็ดภายในการคลิกเดียวนี้เป็นเพราะผมกรุ๊ปไว้นะครับในส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ในวิดีโอหน้า เอ่อ ปุ่มต่อไปบนเมนูด้านบนที่ผมอยากจะแนะนำก็คือปุ่ม Show Layer ครับ Layer จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เพราะว่า เราสามารถที่จะจัดการกับวัตถุ ต่างๆได้โดยง่าย โดยการแบ่งเป็น layer จัดระเบียบหมวดหมู่ให้มัน อย่างเช่น ผมนำวัตถุต่างๆที่สีม่วงมาอยู่ใน layer ที่ชื่อว่า layer สอง layer ผมสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิก แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ผมเปลี่ยนชื่อไปได้ วัตถุที่อยู่ใน layer สี test นี้จะมีสีม่วง สีนี้ผมสามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน ผมเปลี่ยนเป็นสี ฟ้า สีเขียว เอ่อ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ layer นี้ครับ เป็น layer นี้ เพิ่มสีมันใกล้เคียงกัน นี่ครับ ผมเปลี่ยนชื่อ layer ไปเป็น layer layer ทดสอบ ผมสามารถเปลี่ยนชื่อ layer ได้ ลากออกมาหน่อย ผมสามารถเปลี่ยนสีของ layer ได้ ส่วนการทำงานของ layer เดี๋ยวผมจะอธิบายโดยละเอียดในวิดีโอต่อไปนะครับ ผมสามารถที่จะซ่อน layer ที่ยังไม่ต้องการใช้ได้ อย่างเช่นผมต้องการซ่อน layer ของเม็ดพลอยไว้ก่อน เพื่อที่ผมจะทำอะไรกับชิ้นงานก่อนก็ได้ โดยที่ไม่กระทบถึงเม็ดพลอย ผมก็กดที่ layer ของพลอย กดที่เป็นรูปหลอดไฟนี่นะครับ กดซ่อนไว้ layer ของพลอยก็จะถูกซ่อนไว้ ถ้าเกิดต้องการโชว์ก็คลิกที่รูปหลอดไฟ จะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกับโชว์กับ Hide เพียงแต่ว่าโชว์ Hide จะเป็นการโชว์หรือว่าซ่อนวัตถุที่เราเลือกไว้ อย่างเช่นเลือกก้านซ่อนคลิกขวาเพื่อจะโชว์ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดหลอดไฟตรง layer จะซ่อนหรือว่าโชว์เฉพาะ layer เอ้ยวัตถุที่อยู่ใน layer นั้น ซึ่งในกรณีนี้ของเพชร เพชรของผมอยู่ใน layer นี้ครับ อาร์ ดี ศูนย์ สาม นี่ อาร์ ดี เอส ศูนย์ สาม เอ่อส่วน layer ที่มีเครื่องหมายถูกนี้จะเป็น layer default นะครับ เวลาเราสร้างวัตถุขึ้นมาใหม่ ผมจะทดสอบสร้างกล่องขึ้นมานะครับ กล่องสี่เหลี่ยม layer ที่ถูกสร้างมาใหม่นี้จะเข้ามาอยู่ใน layer default ที่มีเครื่องหมายถูกเนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมเปลี่ยน layer default เป็น layer สีแดง layer หนึ่ง วัตถุที่ผมสร้างมาใหม่ผมสร้างกล่องเหมือนเดิม ก็จะถูกสร้างขึ้นมาใน layer ที่หนึ่งสีแดง เราสามารถเปลี่ยน layer default ไปได้เรื่อยๆ แล้วรูปที่เป็นรูปแม่กุญแจนะครับ ก็คือการล็อก layer นั้น การล็อก layer ก็ทำงานคล้ายๆกับปุ่มล็อกนี้นะครับ ล็อก Object เพียงแต่ว่าล็อก layer จะเป็นการล็อก ล็อกวัตถุทั้งหมดที่อยู่แต่ในเฉพาะ layer ที่ผมล็อกไว้อย่างเช่น ผมจะล็อก layer ของไข่ปลา ซึ่งน่าจะเป็น layer นี้สีเขียวครับ ผมกดล็อกไว้ปุ๊บ layer ที่ถูกล็อกจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเทาเหมือนการใช้ฟังก์ชันไอใช้คำสั่งนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเลือกวัตถุใน layer ที่ถูกล็อกได้เนี่ยผมไม่สามารถเลือกไข่ปลาได้ ไม่ว่าผมจะว่าลากคุมก็เลือกไม่ได้ จนกว่าผมจะปลดล็อกของ layer นั้นผมถึงจะเลือกได้ เอ่อ ประโยชน์ของ layer ก็ ค่อนข้างเยอะครับทำอำนวยความสะดวกในการทำงานได้มาก เดี๋ยว เพื่อนๆอาจจะเข้าใจหลักการทำงานของ layer มากขึ้นเมื่อตอนที่ผม ทำเป็นวิดีโอขึ้นชิ้นงานให้ดูแล้วกันนะครับ ผมขอปิดในส่วนของ layer ไปก่อน ผมอาจจะปิดที่ปุ่มนี้ หรือว่าผมอาจจะไปคลิกขวาตรงนี้ เพื่อจะ close layer ไปก่อน จะโชว์ก็ปุ่มนี้ คลิกขวาปิด ในส่วนต่อไปอันนี้ผมได้เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ในส่วนของการ เปลี่ยนแปลง viewport ผมคลิกซ้าย ผมขอคลิกขวาก่อนแล้วกัน คลิกขวาเพื่อจะเป็น wireframe viewport ที่จะเห็นเป็นโครงสร้างของพื้นผิวนะครับ โครงสร้างของ surface เป็นตะข่ายอย่างเงี้ย เพื่อผมอยากจะ ดูเป็นเฉดเหมือนเดิม คือดูแบบมีพื้นผิวก็คลิกซ้าย ซึ่งมีค่าเท่ากับที่ผมเลือกตรงนี้นะครับ wireframe หรือว่าผมคลิกขวาอีกทีนึงแล้วเลือกเฉด ในส่วนต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ที่จะใช้บ่อยๆก็ อันนี้เป็นส่วนของ render จะอยู่ในส่วนของการ render ภาพแต่ยังไม่แนะนำในตอนนี้ ในส่วนนี้ครับ ส่วนของ Dimension นี่